ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม กันด้วยนะครับผมนะ เราก็อยู่กับช่อง Master Gamer คนเดิมนะ ก็วันนี้ผมก็จะทำการมาแคสเกมหนอนหรรษา EP ที่ 5 นะ ก็วันนี้ผมก็จะทำการมา แคสเกมหนอนหรรษานั่นแหละเออถูกแล้ว แต่ วันนี้ผมก็จะทำการพามาตบบอสด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเอ้ยโอเคเดี๋ยวผมขอตัดก่อน แป๊บนึงนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยล่ะพี่จะพาไปตีบอส ไหนล่ะพี่อ๋อก็ แต่ก่อนที่จะไปตีบอสกันเนี่ยเรามาเล่นด่านนี้กันซะก่อนนะครับท่านผู้ชมนะก็ นี่ด่านนี้ มาเล่นกันก่อนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยคลิปนี้ขอสัก7ไลค์พอ7เอ้ยขอ6ไลค์พอแล้วกัน คือแบบคือผมแคสเกมเนี่ยแบบ แต่ละคลิปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีเวลามากนะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าแบบคือผมก็ เศร้าอยู่เลยคือท่านผู้ชมแทบจะไม่กดไลค์เลย คือแบบเวลาท่านผู้ชมมาดูคลิปผมเนี่ยก็แบบไม่กดไลค์ผมเลยผมก็เสียใจเป็นได้ <laughs> กดไลค์ให้ผมหน่อยนะขอร้องล่ะก็ นะ ถือว่าทำเพื่อเด็ก ตาดำๆ <laughs> โอเค เนี่ยโอ้โห โอเคอย่าพูดมากเลยมา อุ้ยไอตัวนี้มันโหดมากเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งมีความอึดเนี่ยผมต้องใช้สูตร นี่สูตรเนี่ยอุ้ยโอ้โหโดนที200อ่ะนี่ก็มาดิ บอกเลยมาคนเดียวก็เสียวได้แต่เดี๋ยว ผมจะเก็บไอ้นี่ให้ครบก่อนเนี่ยไอ้นะ ไอ้ข้างล่างเนี่ย ต้องเก็บให้ครบ นี่ไอ้ตัวเนี้ยก็โหดอยู่นะครับท่านผู้ชมนะก็โอเค ไอ้เอาว่ะเฮ้ย เอาว่ะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งโคตรอึดเลยนะครับท่านผู้ชมนะ คืออึดจริง ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยอึดสักเท่าไหร่ นี่ บอกเลยสูตรของผมเนี่ยบอก คือสูตรของผมแม่งโคตรโหดอ่ะ โอเค เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่ง พวกมันก็มากันเยอะจริงๆเลย พวกมัมมี่ทั้งหลาย ตรงตายไปหมดแฮะพวกเรา เฮ้ยพวกเราอย่าไปกลัวอย่าปล่อยให้มันมาหยามถิ่นเราได้เข้าใจครับหัวหน้า ได้เลยครับลูกพี่ ดีมาก <coughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมไปเราก็จะเล่นกันต่อเลยไอ้เฮ้ยพวกเราจัดการมัน เมื่อกี้ก็เกิดอะไรนิดหน่อยนะผมก็เลยแบบตัดไป ไอ้เฮ้ยตัวระเบิดผมจะตายโหแม่งยิงอย่างแรงจ้ะโอ้โห ถ้าตัวระเบิดตายโคตรแย่เลยเพราะว่าอะไรนะตัวระเบิดมันระเบิดแรงมากโอเคเดี๋ยวผมจะเรียก พวกมา เฮ้ยพวกเราอย่าไปกลัวอย่าให้มันมาหยามถิ่นเราได้ นะ อย่าปล่อยให้มันมาหยามถิ่นเรา สู้เพื่อศักดิ์ศรี นี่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  เฮ้ยพวกเราแย่แล้ว <coughs> โอ้โห มาช่วยแล้วครับลูกพี่ ดีมาก เออ โอ้ยโถยเอ้ยหมอกมันกลับมาอีกแล้วชิบหายแล้ว เอาไงดี ขอสู้ด้วยละกันโว้ยเออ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  เออ เออไอ้นะตีตี โห <coughs> ผมรู้นะว่ามันมีหมอกพิษแต่ว่าผมก็ไม่กลัวนั่นไงกำลัง เฮ้ยพวกเราต้องรีบเรียกกำลังเสริมมาแล้วตอนนี้พวกเราไม่ไหวแล้ว เร็วใครก็ได้เรียกกำลังเสริมมาเท เร็วๆสิ เฮ้ย อะไรกำลังเสริมจะมาสักทีวันเนี้ย โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันมาไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชม นี่ผมก็เลยแบบ นี่ใช้สูตรลูกไฟมรณะนี่สูตรลูกไฟมรณะ เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะตายเพราะว่ามีตัวรถมาเป็นตัวรองรับตีนโหมีอยู่2ตัว เฮ้ยกำลังเสริมมาแล้วแฮะนั่นไงกำลังเสริมมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ทีนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วง สินะ โอเคผมก็จะรีบเล่นเลยจะได้ไปตีบอส อย่าให้ตัวระเบิดตายเด็ดขาด ไอตัวระเบิดนั่นชอบไปอยู่ข้างหน้าครับท่านผู้ชม <coughs> นี่แหละสาเหตุที่ผมต้องแบบกันมันให้ตัวรองรับตีนตายก็แย่ เอื้อ ตัวอุ้ย นี่นี่ นี่ ส่วนพี่ด้วงกล้ามโตก็แบบโอ้โหต่อยอย่างเดียวอ่ะนี่ ก็มาดิฟ้า ก็มาดิ นี่นี่เอ้ย นี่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  เอ้ย นี่เอ้ยเอ้ย เฮ้ยกำลังเสริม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 มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกเรา อุ๊ยผมจะไม่ให้ตัวเออันนี้ตายเด็ดขาด เร็ว โอ้โหคือมันโหดมากเลยครับท่านผู้ชมนะแล้วบวกกับหมอกพิษด้วย โอ้โหหมอกพิษ โคตรร้ายแรงและอันตรายมาก เฮ้ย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 จะตายจะตายจะตายโอ้โหเนี่ย หน้าจอขึ้นสีแดงแดงแดงโอ้โหแดงฉานเลย โอ้ยจะตาย แย่แล้วครับท่านผู้ชมผมไม่โอเค ดีดีแต่ผมยังพอสู้ได้อยู่ ถึงแก่แต่ก็ยังเก๋าตีนี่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  เอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยพี่ดวงกล้ามโตบอกเลยโคตรโหดอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ปุ้งชนะ บอกเลยชนะแบบ easy โอเคเราจะไปตีบอสกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะก็ ขอตัดแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเราก็จะทำการมาตีบอสกันเลย ก็ นะ นี่ท่านผู้ชม ให้กดมาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นการตีบอสนะ เนี่ยจะมีด่านให้เลือก เอ้ยไม่ใช่ดิเนี่ยเราสามารถตีได้นะ อย่าง บอสตัวแรกก็เป็นไอ้บอสตัวซอมบี้นะมันจะมีรางวัลให้ด้วยเป็น เงินประมาณ1,000กับลูกแก้วสายรุ้ง5 อันโอเคไปเราก็จะเล่นกันเลย ฮึบ ก็แค่กดเข้าไป นี่ นี่มันก็จะมาเปิดอยู่หน้าแบบนี้ให้เราไปกำจัดบอสนี่ครับตัวใหญ่เลย นะ บอสมีเลือดอยู่ 6,000 นะครับท่านผู้ชมเราก็จะ เอ้ยบอสซอมบี้นะ โอ้ อุ้ย ก็มาดิคือตัวเนี้ยตีแรงอยู่นะเอ้ยนึกว่าจะแรง เนี่ย คือผมเคยสู้กับไอ้บอสตัวนี้มาก่อนนะครับสมัยป.4 นะเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้โหดมากเจอสูตร อุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาไงดี เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ผมต้องใช้อันนี้แล้วสินะ ตูม ตีตีตีถ้าผมไม่ใช้เนี่ยผมก็ล่วงอ่ะบอกเลย ให้มันมึน อิช ดีตีตีตีก็มาดิก็มา ก็มาค่ะดี นี่ผมก็จะเต้นให้มันอันนี้นะ คือ ผมต้องแบบใช้ skill อ่ะถ้าผมไม่ใช้คือมีตายบอกเลย นี่ ฮึบ ขอใช้อีกรอบแล้วกัน ตูม และมันก็ร่วงเป็นที่เรียบร้อย นี่ และมันก็จะมีของ drop มานะครับท่านผู้ชม เยี่ยมเลย โอเค แล้วเราก็จะได้ของ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยนะท่านผู้ชม ก็ เมื่อกี้ท่านผู้ชมก็อาจจะ พูดแหละว่าเอ้ยพี่มึงโกงมึงโกงมึงโกงไปเปล่าอย่างเงี้ยเออมึงใช้ skill อ่ะมึงโกงอ่ะ โอ้มึงโกงมึงกากอย่างเงี้ยท่านผู้ชมอาจจะคิดในใจอย่างเงี้ยผมรู้ท่านผู้ชมอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้ไม่แน่ ก็ขอโทษจริงๆคือผมก็เนี่ยเลเวล23ก็ยังกากอยู่โอเคไปเดี๋ยวผมจะไปซื้อพวกกันเลยไปลุย ไหนดูสิจะซื้อได้ไหม โอ้โห ราคาอย่างแพงเอ้ยซื้อพวกตัวนี้ได้ อยู่นะแต่ว่า จะซื้อตัวไหนดีตัวสไปเดอร์แมนก็น่านะ โอ้ย เอาไงดี ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะมานี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ มาซื้อ skill กันเลย ถ้ามี skill บอกเลยผมเดี๋ยว แป๊บนึง นี่ เรามีอะไร โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ไป เล่นกันเลยเราจะไปตบบอสกันอีกรอบ คราวนี้ผมจะไม่ใช้ skill แล้วเพราะผมไม่มีแล้ว <laughs> โอเคไปตบบอสกันไอเป็น บอสหมาป่านะเออ โอ้อัดมา11ทุย โหอัดมา11นาทีแล้วเหรอวะอุ้ย ก็มาดิ นี่ไม่รีบเข้าก่อนเลยเฮ้ย เฮ้ย ทำไมตีเบาจังอ่ะ โอ้ ผมจะไม่ถอยครับท่านผู้ชมถ้ามันถึงเวลาผมก็จะถอยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะไอตัวนี้มันตีแรงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่าวะหรือผมคิดไปเอง นี่ก็มาดิ นี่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  ผมไม่อยากจะถอยเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะตายเอา เฮ้ย อุ้ยเกือบตาย ตูม อันนี้ผมขอใช้ skill เพื่อให้เต้นมันเพื่อให้มันงงนะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อให้มันงงเฉยๆ ตีผมก็ชนะบอสเป็นที่เรียบร้อย ขอโทษจริงๆครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็อาจจะโกรธผมแหละไอพี่มึงโกงนี่หว่าโอ้มึงกากมึงกากมึงโกงอ่ะ ขอโทษจริงๆท่านผู้ชมก็อาจจะคิดแบบนี้แหละ แบบท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าแบบโอ๊ยไหนว่ามึงจะไม่ใช้ skill มึงโกหกกูจะเลิกติดตามมึงอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็อาจจะคิดอย่างเงี้ยผมรู้ ขอโทษจริงๆแล้วมันก็สามารถอันนี้ได้ แต่ก็ช่างเถอะเราจะไม่ซีเรียสมาก เพราะว่าการชนะไม่จำเป็นต้องใสสะอาดเสมอไป ใช่ไหม เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่มันสามารถสุ่มได้นะครับท่านผู้ชมนะนี่ ผมก็พยายามสุ่มเอาของดีเรื่อยๆแต่ว่าไม่เคยได้ของดีเลยได้แต่ตังค์แล้วก็ลูกแก้วสายรุ้ง ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหได้ตังค์อีกแล้ว โอ้ยได้ดำยา ก็โอเค นี่ผมก็ได้กดโฆษณานะเราก็จะโอ้ยได้น้ำยาอีกแล้วเหรอ อยากได้ของดีบ้างก็ไม่ได้กับเขาสักที โอเคนะครับท่านผู้ชมนะเราก็จะมาเล่นอีกสักตาแล้วกัน นี่มา แล้วก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะ คือแบบผมแบบทุ่มแรงกายและแรงใจกับการแคสเกมมากๆคือก็การแคสเกมมันทำให้ผมมีความสุข ถ้าไม่มีการแคสถ้าผมแบบไม่รู้จักแบบพวกแอปอัดหน้าจออย่างเงี้ยผมก็คงไม่ได้มาเป็น ยูทูบเบอร์สายแคสเกมแล้วก็ทำคลิปนู่นนี่นั่นจนถึงทุกวันนี้หรอกนะ คือสมัยก่อนอ่ะท่านผู้ชมอ่ะคือผมเป็นยูทูบเบอร์มา1 ปีท่านผู้ชมก็น่าจะคิดอ่ะ แบบ พี่มึงทำคลิปมา5 เดือนเอ้ย6 เดือนไม่ใช่เหรอพี่ ไม่ใช่ ผมเป็นยูทูบเบอร์มาถึง1 ปีคือผมไม่ได้ทำคลิป cast เกมนะแต่ก่อนผมแบบ cast เกมไม่เป็นผมก็ทำคลิป ก็สายแบบ ทำนู่นทำนี่ก็ตามภาษาเด็กอะปั่นจักรยานนู่นนี่นั่นถ่ายคลิปโอ้โห ช่วงนั้นผมยังกากไงแบบมีผู้ติดตามประมาณแค่ 2-3 คนอะ ประมาณนั้นแหละแล้วก็เขาก็เลิกติดตามผมไป นั่นแหละไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุอะไรผมอาจจะทำคลิปแบบเดิมๆกากๆนั่นแหละ อาจจะเป็นสาเหตุแบบนั้นก็ได้ไม่แน่ นะครับท่านผู้ชม แล้วพอผมทำหยุดคลิปไปมาผมก็มีความอยากจะแคสเกมเหมือนกับ ช่องอื่นเขาบ้างคือช่องอื่นเขาทำคลิปแคสเกมกันหมดแล้วไงมีผมคนเดียวดีแหละที่แบบทำคลิปกับกากไอ้ทุยกาก อ่อนๆไกลๆไปโอ้โหไปวันๆ นั่นแหละ ผมก็เลยแบบหันแบบมาศึกษาดูเกี่ยวกับ YouTube แล้วผมก็ไปโหลดแอปมา อัดหน้าจอ แต่ว่าแอปแรกที่ผมใช้มันไม่ค่อย work อะ แล้วผมก็ไปโหลดแอปอัดหน้าจอที่2มาคือมัน work มาก แล้วผมก็ทำคลิป cast เกมต่อไป cast เกมนู่นนี่นั่นเลย แบบโอ้ยสนุกเด้ นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมนะ นั่นแหละ แบบ แล้วตอนนั้นผมก็ยังไม่มีผู้ติดตามที่เยอะมากนะท่านผู้ชม ผมก็เลยแบบ ยังกากๆอยู่ตอนนั้น แล้วผมก็แบบ หันมาทำคลิปพวกสั้นๆอย่างเงี้ย ทำคลิปสั้นๆ จนมีผู้ติดตามคือตอน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็มีจุดพีคอีก ตอนที่ผมมีผู้ติดตามประมาณ25กว่าคน ก็ อุ้ย25กว่าคน แล้วก็มี คนหนึ่งเข้ามาติดตามช่องผม แล้วผมก็ติดตามช่องเขา แล้วระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆ นั่นแหละ จนมีจุดแตกหักเกิดขึ้นแล้วมันก็มีจุดพีคอีก คือ ผมทำคลิปสั้นใช่ไหมแล้วแบบมัน เป็นจุดคือพีคอะพีคมาก คือแบบผมมีผู้ติดตามขึ้นเรื่อยๆ คือ คลิปนั้นมันมีคนดูเยอะมากอะจนปัจจุบันเนี้ยก็มีคนดูประมาณ 16,000 เป็นคลิปยาหดหัวอยู่แต่ในรูจนกลายเป็นผู้ถูกล่า จงกลายเป็นผู้ล่าแล้วฆ่าให้เรียบ ปัจจุบันนี้มีคนดูประมาณ 16,000อะไม่เชื่อก็ไปดูได้เลย นี่ แต่ก็ช่างเถอะ นี่ผมจะมาเล่นหรือจะมาเล่าเรื่องให้ฟังวะเนี่ย แต่ที่รู้นะ โคตรเสียสมาธิเลยตอนเนี้ย การพูดไปด้วยเนี่ย โอ้ยจะขอเงียบก่อนนะครับท่านผู้ชม ฮึบ ฐานมันใกล้จะแตกแล้วพวกเราจัดการมันซะ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้ คือหมอกเนี่ยเลือดผมลดไปเยอะมากเลย เร็วๆพวกเรา เรียกพวกมาเลย ดี เนี่ยตัวรองรับตีนกับพี่ดวงความโตแล้วก็ เหล่าสมุนของผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห ฟัง พวกมัมมี่เนี่ยก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ก็มาดิครับก็มาดิครับไม่ อุ้ย โอ้โหผมอัดมา18นาทีแล้วเหรอ คือผมอัดคลิปนี้มาประมาณ18นาที โคตรเยอะโอเคไป ก็ผมก็ได้ทำการแคสเกมจนจบเป็นที่เรียบร้อย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยก็บ๊ายบายครับ นะบ๊ายบาย